สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาสอนเล่นกีตาร์ตีคอร์ดง่ายๆกันนะครับในเพลงที่มีชื่อว่าหนังสือเล่มเก่าครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นก็จะมีคอร์ด A minor นะครับ B minor นะครับ แล้วก็มีคอร์ด E นะครับ แล้วก็คอร์ด D แล้วก็คอร์ด C อ่าทั้งหมดจะมีอยู่ห้าคอร์ดนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพลงนี้สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็ มาหัดจับคอร์ดกันก่อนนะครับ คอร์ด A minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่เส้นสอง ช่องหนึ่ง นิ้วกลางจับที่เส้นสี่ ช่องสองและก็นิ้วนาง จับที่ เส้น สาม ช่องสองครับ อันนี้เป็นคอร์ด A minor คอร์ด B minor เริ่มที่นิ้วชี้ จับที่ เส้นหนึ่งช่องสองครับ นิ้วกลาง จับที่เส้นสองช่องสามครับ นิ้วนางจับที่เส้นสี่ช่องสี่ และก็นิ้วก้อย จับที่ เส้น สามช่องสี่ครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด B minor ครับ คอร์ด E ใช้นิ้วนางจับที่ เส้นสี่ ช่องสอง นิ้วกลางจับที่เส้นห้าช่องสอง และก็นิ้วชี้จับที่ เส้นสามช่องหนึ่งครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด E ครับ คอร์ด D เริ่มที่นิ้วนาง จับที่เส้นสอง ช่องสาม นิ้วกลางจับที่เส้นหนึ่ง ช่องสอง และก็นิ้วชี้จับที่เส้นสามช่องสองครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด D ครับ คอร์ด C เริ่มที่ นิ้วชี้จับที่เส้นสอง ช่องหนึ่งครับ นิ้วกลาง จับที่ เส้นสี่ ช่องสองครับ นิ้วนาง จับที่ เส้นห้าช่องสามครับ อ่าอันนี้เป็นคอร์ด C ครับ สำหรับการตีคอร์ดในเพลงนี้ผมจะใช้เป็นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป จะใช้แบบเดียวทั้งเพลงเลยนะครับ ท่อนไหนที่ว่าเล่นเป็นครึ่งห้องผมตัดออกหมดเลยนะครับผมตัดเหลือเฉพาะตีเต็มห้องหมดเลย ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ใส่ลงขึ้นเข้าไป ดูตัวอย่างนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ไอ ในจังหวะที่เราตีขึ้นถ้าว่าใครยกมือซ้ายได้ก็ยกก็ได้นะครับ มันมันจะเสียงมันจะตืดตืดตืดนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับถ้าใคร ยกได้ก็ยกนะครับถ้าว่ายกไม่ได้ก็ไม่ต้องยกนะครับ ในจังหวะ ที่เรา ตีขึ้นนะครับมันจะเป็น ตืดตืด เราก็ยกมือซ้ายนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดยกก็ไม่ต้องยกก็ได้นะครับ ดูอีกทีนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก็ไปก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตีเฉพาะลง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 ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดก็ได้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ายกไม่ได้ก็ไม่ต้องยก ถ้าใส่ลงขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ ง่ายๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันไปทีละท่อนนะครับ เริ่มจากท่อนแรกผมจะวนคอร์ดก่อนนะครับเพื่อจะหาคีย์ร้องนะครับ จะมีคอร์ด A minor คอร์ด D คอร์ด G แล้วก็มาปิดท้ายด้วยคอร์ด D ตีลงตีเดียวนะครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยในในคีย์ที่จะร้องนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าจะให้เสียงเหมือนกับของต้นฉบับแล้วเราต้องหาคาโป้หรือว่าอะไรมาทาบไว้ที่ ที่ช่องสองนะครับ เพื่อจะให้ คีย์ตรงกับต้นฉบับนะครับถ้าเราเล่นในคอร์ด A minor B minor ตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้คลิปนี้ผมจะไม่ไม่คีบนะครับ เรามาเริ่มบนคอร์ดกันก่อนนะครับ A minor D G แล้วก็ปิดท้ายด้วย D นะครับ ตัวอย่างนะครับ
เคยจับมือและเคยบอกรัก
แล้วเราก็มาลงคอร์ด A minor ก่อนนะครับพอเราตีคอร์ด D ปิดไปทีนึงแล้วนะครับ พอเราวนคอร์ดจบที่คอร์ด D นะครับคอร์ด D เราตีลงแค่ทีเดียวนะครับเราไม่ต้องตีให้เต็มห้อง ตีลงไปทีเดียวแล้วก็เว้นวรรคไป แล้วก็มาลง A minor
เคยจับมือและเคยบอกรัก
อ่า ทันนะครับ เราลง A minor ไปทีหนึ่งก่อนแล้วเราก็ร้องเพลง
เคยจับมือและเคยบอกรัก
แล้วก็มาลง A minor อีกห้องหนึ่งตรงคำว่ารักนะครับ มันจะเป็น A minor สองห้องติดติดกันอยู่นะครับตรงนี้
รักในตอนที่อยู่ด้วยกัน
ทำไมทำไมทำไมเราเรามาลงคอร์ด B minor ตรงคำว่าทำไมทำไมยังฝันถึงมัน ก็มันนานก็มันนานนานลง B minor อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็พอเราเล่น B minor ห้องแรกเสร็จ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง พอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปแต่เราก็ยังอยู่ในคอร์ดเดิมนะครับ
ทำไมยังฝันถึงมัน
ก็มันนานอ่าจะประมาณนี้นะครับมาลง B minor อีกห้องหนึ่งตรงคำว่านานพอดีนะครับ
นานแล้วเธอทิ้งไป
แล้วก็มาลง A minor ก่อนจะร้องอีก หรือเป็นเพราะว่ารัก ลง A minor ก่อนทีหนึ่งนะครับ
หรือเป็นเพราะว่ารักคราวนั้น
แล้วก็ลง A minor อีกห้องหนึ่งตรงคำว่านั้นนะครับ เป็น A minor สองห้องติดๆอีกแล้วนะครับ
หรือเป็นเพราะว่ารักคราวนั้นมันคาหัวใจ
ที่ฉันเป็นฉันเป็นนะครับอันนี้ ร้องเนื้อผิดละ ฉันเป็นเป็นลง B minor นะครับ B minor ตรงคำว่าเป็นฉันเป็นเหมือนนักกีฬา ที่ถูกที่ถูกถูกก็ลงคอร์ด E นะครับตรงนี้จะเป็น B minor แค่ห้องเดียวนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นคอร์ด E นะครับตรงคำว่าถูก
ที่ถูกเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกม
แล้วก็ไปต่อในท่อนเหมือนหนังสือเล่มหนึ่ง ได้นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับ เคยจับมือ ลง A minor ก่อนนะครับ
เคยจับมือและเคยบอกรักในตอนที่อยู่ด้วยกันทำไมยังฝันถึงมัน ก็มันนานแล้วเธอทิ้งไป หรือเป็นเพราะว่ารักคราวนั้นมันคาหัวใจ ฉันเป็นเหมือนนักกีฬา ที่ถูกเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกม
แล้วเราก็มาลง A minor ก่อนจะร้อง หรือหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ
ที่ถูกเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกม เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร
อ่าทันนะครับลง A minor ไปก่อนจะร้องเพลงเหมือนหนังสือ ทีหนึ่ง
เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร
แล้วก็มาลง B minor ตรงคำว่าใครนะครับ
ใคร ได้อ่าน
แล้วก็ลง A minor ก่อนอีกแล้วนะครับ
ที่เริ่มเรื่องช่างหวาน
ตรงนี้ที่เริ่มเรื่องจังหวาน ลง A minor ไปก่อนสองทีนะครับ ตีลงไปก่อนสองที
ที่เริ่มเรื่องช่างหวาน
หวานลง B minor นะครับ
หวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป
แล้วก็มาลง A minor ก่อนอีกแล้วนะครับ
แต่แล้วตอนจบมัน
เหมือนกันเลยนะครับลง A minor สองทีนะครับในตรงนี้ก่อนจะร้องแต่แล้ว ลง A minor ไปก่อนสองที
แต่แล้วตอนจบมัน
มันลงคอร์ด B minor นะครับ
มันไม่สวยไม่ซึ้งใจ
ก็เหมือนก็เหมือนเหมือนลง A minor นะครับ
เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน
ฉันลงคอร์ด D นะครับ
ฉัน
อ่าแล้วก็ลงคอร์ด D อีกห้องหนึ่งก่อนจะไปร้องแค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธออ่ะเดี๋ยวเราไว้ท่อนหลังนะครับคอร์ด D ตรงนั้นนะครับ เราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากลง A minor ก่อนทีหนึ่งแล้วก็ร้องเหมือนหนังสือ
เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร ได้อ่าน ที่เริ่มเรื่องช่างหวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป แต่แล้วตอนจบมันไม่สวยไม่ซึ้งใจก็เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน แค่หลับตาฉัน
อ่าเราก็ลงคอร์ด D ไปก่อนจะร้องแค่หลับตาลงคอร์ด D ไปก่อนสองทีเหมือนกันนะครับ
แค่หลับตาฉัน
ฉันลงคอร์ด C นะครับ
ฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ
เธอลง B minor
เธอก็ยัง เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอ
ละเมอเมอลง A minor ครับ
เมื่อว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
ไปลงคอร์ด G นะครับ
ไป เธอเป็นหนังสือ
แล้วก็เธอเป็นหนังสือ เธอเป็นหนังสือเดี๋ยวเราไว้ ท่อนหลังนี้ก่อนนะครับเธอเป็นหนังสือเรา เอาตรงนี้ท่อนนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แค่หลับตาก่อนนะครับ เริ่มจากลงคอร์ด D ไปก่อนสองทีแล้วก็ร้องแค่หลับตา
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือ
เธอเป็นหนังสือสือลงคอร์ด C นะครับ
สือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำ
ซ้ำซ้ำลงคอร์ด B minor
ซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน
ไหนลง A minor นะครับ
ไหน
ยังอ่านมันทุกยังอ่านมันทุกทุกลงคอร์ด D ครับ
ทุกข้อความ เว้นตอนจบของมัน
ของมันมันลงคอร์ด G นะครับ
มัน
แล้วก็ กั้นด้วยคอร์ด D ตีลงไปทีเดียว ดึงแล้วก็เว้นไปแล้วก็ไปต่ออีกท่อนหนึ่ง
รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญ
ในท่อนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนเธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่าน
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญ
อ่าแล้วเราก็มาขึ้นในท่อนนี้ลงคอร์ด A minor ไปก่อนก่อนจะร้องเพลงนะครับ
รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญ
ลง A minor ไปก่อนทีหนึ่งนะครับแล้วก็ร้องเพลง
รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญ
ลง A minor อีกห้องหนึ่งตรงคำว่าขวัญนะครับ
ขวัญที่เคยให้กัน ยังวาง
ยังว่างว่างลง B minor นะครับ
วางไว้ตรงที่เก่า
ที่ที่ตรงนั้นที่ตรงนั้นนั้นลง B minor นะครับที่ตรงนั้น
ที่เคยมีเรา
แล้วก็ลง A minor ก่อนอีกแล้วนะครับ
วันเกิดเธอสิบสามเดือนสอง
สิบสามเดือนสอง สองก็ลง A minor อีกห้องหนึ่งนะครับ
สองยังจำขึ้นใจ
เพราะฉัน เพราะฉันฉันลง B minor นะครับ
ฉันไม่เคยจะลืม
แต่ที่ลืมแต่ที่ลืมลืมลง E minor นะครับอ่าลงคอร์ด E นะครับ E เฉยๆนะครับไม่มี minor นะครับ แต่ที่
ลืมคือวันที่เลิกรา
แล้วก็กลับไปซ้ำใน เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งก็ลง A minor ไปก่อน ก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ
รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญที่เคยให้กัน ยังวางไว้ตรงที่เก่า ที่ตรงนั้นที่เคยมีเรา วันเกิดเธอสิบสามเดือนสองยังจำขึ้นใจ เพราะฉันไม่เคยจะลืม แต่ที่ลืมคือวันที่เลิกรา เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร ได้อ่าน
อ่าก็จะประมาณนี้นะครับกลับไปซ้ำ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ ตอนจบนะครับตอนจบ
ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน ยังอ่านมันทุกข้อความ
อ่า เราก็ตีคอร์ด D มาให้ครบห้องก็ได้นะครับตรงไอ้ หลังจากเว้นตอนจบของมัน เราตีคอร์ด G ครบห้องไปแล้วแล้วก็มาต่อด้วยคอร์ด D ครบห้องนะครับปกติในรอบก่อนเราจะตีคอร์ด D ลงแค่ตีเดียว แต่ในรอบนี้เราตีให้ครบห้องเลย
เว้นตอนจบของมัน ยังอ่านมันทุกข้อความ
ยังอ่านมันทุกเราก็ลงคอร์ด A minor ไปทีเดียวลงทีเดียว
ทุกข้อความ
แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด D ลงทีเดียวเหมือนกัน
เว้นตอนที่เราเลิกรา
เลิกกันเลิกกันไม่ใช่เลิกรา ลงคอร์ด G ไปตรงคำว่าเลิก ได้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
ยังอ่านมันทุกข้อความ เว้นตอนจบของมัน ยังอ่านมันทุกข้อความ เว้นตอนที่เรา เลิกกัน
อ่าก็จะจบประมาณนี้นะครับเพลงนี้ โอเคสำหรับคลิป เล่นให้ดูแบบติดๆทั้งเพลงก็กดดูที่ลิงก์ ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่มีอะไรต่อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย